เอาสวัสดีพี่น้องครับรับชมกันอีกคลิปหนึ่ง ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม มาอยู่ที่ทีมเล็กครับวันนี้ ทีมพี่ใหญ่ครับพี่สดใส หลังจากที่เปลี่ยนกองไฮดรอลิกให้ครับเมื่อวานนี้ครับผม เหลือแต่ น้ำมันไฮดรอลิกครับที่ยังไม่เปลี่ยนครับพี่น้อง เปลี่ยนกองไฮดรอลิกก็จวดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผม โอ้รถเฮ้ารถนี่เนาะพี่น้อง เปลี่ยนกองไฮดรอลิกซื้อก็เร็วขึ้นครับ แมคโครนี่ นี่ครับ จวดเลยครับ จวดกว่าเดิมอีกครับ โหลนโรเล็กบอกว่าเบาขึ้นเยอะเลยครับ ถ้ามันเปลี่ยนไฮดรอลิกความแห้งสีดีครับน้ำมันไฮดรอลิกดำแล้วพี่น้อง ไฮดรอลิกถังนี่ โอ้ ว่ามันปีกว่าแล้ววะ <laughs> ท่านเปลี่ยน <laughs> ถ้าตามปกติครับผมก็ หนึ่งพัน ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ สักพันห้าครับผม แต่นี้คงจะ คงจะสองพันกว่าแล้วครับสองสามพันแล้วแหละ <laughs> ถ้าคิดเป็นชั่วโมงครับ เพราะว่ามันปีกว่าแล้วพี่น้อง ปีกว่าแล้วน้ำมันไฮดรอลิกถังนี้ครับเปลี่ยนล่าสุดตอน ช่วงทำปั๊มใหม่ครับ โอ้เร็วเยอะเลยครับทีนี้ อ่าโหลนล้อเหล็กบอกว่าไม่กลัวเลยครับอ่า รถดำเยอะรถดำน้อย รถดำ ใหญ่หลายคัน จัดเรียงเข้ามาเลยครับ เอาคือหันหน้าเป็นสั่นพองี้นี่ โอ้ เร็วและแรงครับ ถ้ามีสภาพเก่านอกนี่ ผมจะซื้ออีกครับรุ่นนี้ จะซื้ออีก ใช้ดีจริงๆครับรุ่นนี้นี่ รถไม่รุ่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งไอครับพี่น้อง บอกตรงเลย <laughs> เปลี่ยนกล่อง ไฮดรอลิกแห้งเร็วครับตรงนี้ เฮ้ย นี่ครับกระต่ายยังใช้ได้นะครับ พอดีแล้วครับ ตั้งให้พอดีแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกให้ใหม่ครับ วันนี้เราจะไปหา ท่านสารวัตรครับผม จะไปเร่งงานที่โน่นนะครับ ไปเร่งงานเอาให้จบครับ เพราะจะได้เอาเทรลเลอร์นะครับ ให้จบในจุดจุดนั้นครับผมให้ได้ย้ายไปที่ใหม่นะครับ จุดที่เรากำลังทำอยู่ครับสารวัตรก็เมื่อวานนี้ก็จบไปสองงานครับ จบไปสองงาน งานพ่อได้เฮ็ดครับพี่น้องทางพุ่นอุดรครับสุมเศร้า อำเภอเพ็ญครับ งานชาวบ้านครับ เฮ็ด ถมสระแน่หรือป่าแน่ ลอกสระแน่ครับเมื่อวานนี้ลอกสระสองหม่องครับพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ลอกสระ จุดหนึ่งแล้วก็ เอ่อ ลอกสระจุดหนึ่งแล้วก็ ขุดคลองครับคลองไส้ไก่ จบไปสองที่ครับเมื่อวานนี้ พอได้เฮ็ดอยู่ครับ ราคาเป็นดีครับพี่น้องราคาถือว่าโอเคครับทางนั้น ผมสังเกตดูผมไปดูงาน ดูงานแต่ละที่ผมพูดราคาไป เขาบอกว่าราคาพอฟังครับ อ่าราคาพอฟัง ถ้าเป็นอย่างบ้านผมนะครับถ้าผมพูดราคานั้นไปนี่ก็คือ บะ คือว่าแพงแทะ บักลาโลดิ <laughs> นี่ครับแถวนี้ครับ คือว่าแพงแถบักลา ผู้นั้นคือว่าซ้ำนี่ซ้ำนั่นวะ คือรถมันเยอะครับ บ้านเรารถเยอะครับที่โน่นรถไม่เยอะ อาจจะเยอะอยู่แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่า แต่เราไปพูดราคาเนี่ยเขาบอกว่ามันพอฟังครับ มันพอฟัง พูดราคาขึ้นเขาบอกว่าพอฟังครับทีมงานซุปเปอร์ยาวเนี่ยพูดราคาพอฟังครับ เขาก็เลย ทำกันนะครับ ไปดูงาน สิบจุดนะครับเราจะได้งานอยู่ประมาณ ถ้าไปดูสิบที่นี่จะได้ดูจะได้ประมาณ เจ็ดแปดที่ครับโอกาสที่จะได้มี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยครับพี่น้อง ไปเบิ่งงานเนี่ย ไปเบิ่งงานหม่องหนึ่งเนี่ยครับ โอกาสที่เขาจะได้งานอยู่มีแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปเบิ่งงานเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งงานใหญ่ๆนะครับโอกาสที่จะได้นี่ มีแค่ มีแค่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่างานนี้เขาเอิ่นกันไปประมูลกันหลายครับเอิ่นไปเบิ่งกันหลายคน นะครับบ้านผมเนี่ย ส่วนมากขันงานใหญ่ๆ ให้ว่าอ่าทาง ทางผู้รับเหมาเข้าไปดูงานนี่จนทางเป็นโศกครับ <laughs> ผมไปเคยดูดูงานใหญ่ๆไม่เคยได้กับเขาสักทีครับ ปัญหาว่า ผู้ผู้ที่ คนที่ได้ส่วนมากจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดครับ อืม ราคาถูกที่สุดแล้วก็ ส่วนมากทำนี่ไม่ค่อยเหลือครับ ดินกับไกล ค่าใช้จ่ายก็สูงครับ ไม่ค่อยเหลือ บ่สู่งานน้ำบ้านจังซี่ครับ นี่ งานตามบ้านอย่างนี้ครับ ที่บ้านเราส่วนมากผมจะทำงานงานตามบ้านตามหมู่บ้านนะครับ เป็นเที่ยวครับ งานเที่ยว สองร้อยกว่าบาทสามร้อยครับ โอ้นุ่มเลยบัดนี้ โล้นหลอดเล็กบัดนุ่มๆบัดนี้พะนะ ปั้นรถไหมไอ้เอิ้น <laughs> ว่านะ เค สาม วี หกสามครับ หกสาม ต่อลูกครับอัตราการไหล หกสิบสามลิตรต่อลูกครับสองลูกก็เป็น สองร้อย เอ่อสองร้อย เท่าไหร่อะ สองร้อยยี่สิบหกเนาะ สองร้อยยี่สิบหกลิตรต่อนาทีครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะครับน่าจะประมาณ เก้าสิบแรงม้า หรือไม่ก็แปดสิบห้าครับ เป็นเครื่องยนต์มิตซูนะครับตัวนี้ครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิสี่สูบนะครับ รุ่นนี้ Made in American ครับ Make in ยู เอส เอ ครับ Caterpillar ครับ หายากครับรุ่นนี้ ปัจจุบันนี้ก็สภาพดีๆมันหายากแล้วครับ มีแต่เละๆครับ ถ้ามีเก่านอกเนี่ยซื้อไม่ผิดหวังครับรุ่นนี้ครับ เก่านอกหรือไม่ก็ อยู่กับทีมงานที่เขาซื้อจากเก่านอกมาแล้วเขารักษารถดีครับ เอ่อ ซื้อได้เลยครับผม ราคา หกสิบเจ็ดสิบ อ่าไม่ต้องต่อรองครับซื้อเลย ใช้ดีครับ ถ้าเป็น สวยๆเนี่ย เจ็ดสิบนี่พ่อซื้อครับพี่น้อง ถ้างามๆนะ มันทำได้หลายอย่างครับรุ่นนี้ครับสมมติว่าปั๊มมันพังเนี่ยก็ เราไปเอาปั๊ม เค สาม บี มาใส่เลยนะครับ ใส่ปั๊ม เค สาม บี เข้าไปก็อย่างนี้เลยครับเนี่ย แปลงง่ายครับแล้วก็ รถจะเร็วครับ เร็วแรงครับ แต่ว่าปั๊มเดิมที่มากับเขานั่น ถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีเหมือนกันครับผมแต่ว่า ถ้ามันเสียแล้วค่อนข้างที่จะซ่อมแพงครับ อะไรแพงครับ ซื้อปั๊มใหม่มาราคาห้าหกหมื่นครับ สี่ห้าหมื่น มีหลายราคาครับทุกวันนี้ครับปั๊ม เค สาม วี ครับ ของเกาหลีของจีนของ ญี่ปุ่นของ อินเดียมีหมดนะครับ เลือกใส่เลยครับเอาเกรดใด สี่หมื่นกว่าก็มีครับ อันนี้ที่ผมใส่นี่ก็คือ เขาบอกเป็นของญี่ปุ่นนะครับ <laughs> เขาบอกเป็นของญี่ปุ่นนะครับของคาวาซากินะ แต่มันจะเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ใส่มาก็ ปีนี้ก็ปีที่สองนะครับปีที่สองแล้วปีที่สองปีเข้าปีที่สามนะครับเนี่ย ยังใช้ดีอยู่ครับ ปั๊มยังไม่เป็นไรครับ ตรงกี้บางมากแล้วครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ พาไปซองเมืองสารวัตรจักหน่อยครับมื้อนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ